วันนี้มีข่าวดีๆ ข่าวที่เป็นมงคลมานำเสนอกับทุกท่านนะครับ เป็นเรื่องของ สิบ โครงการเฉลิมพระเกียรติในนามรัฐบาลนะครับ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งประกอบไปด้วย โครงการที่หนึ่งนะครับ โครงการยกระดับสวนสาธารณะ บึงหนองบอน และพ็อกเก็ตพาร์ค เจ็ดสิบสอง แห่ง เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียว เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติแบบครบวงจร ให้กับประชาชนในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลนะครับ โครงการที่สองครับ เจ็ดล้านสองแสนต้น พลิกฟื้นผืนป่า เป็นโครงการรวมพลังจิตอาสาทุกภาคส่วน ร่วมกันปลูกป่า คืนอากาศสะอาดให้กับประชาชน โครงการที่สามครับ แหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ แก้ปัญหาภัยแล้งอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เจ็ดสิบสอง แห่ง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนที่ประสบปัญหาภัยแล้งทั่วประเทศ โครงการที่สี่ สิบ คลองสวยน้ำใสคนไทยมีสุข เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนตลอดสองฝั่งคลอง นำร่องในพื้นที่กรุงเทพและจังหวัดอื่นๆ รวม สิบ แห่งครับ โครงการที่ห้านะครับ พัฒนา เจ็ดสิบสอง สายน้ำอย่างยั่งยืน ดำเนินการขุดลอกคลองและอ่างเก็บน้ำ เจ็ดสิบสอง แห่ง โครงการยกระดับโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์ และหน่วยบริการปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง แห่ง โครงการที่เจ็ด พัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย จัดหาที่ดินที่ของเหล่าทัพทั่วประเทศ เจ็ดหมื่นสองพัน ไร่ จัดสรรให้กับประชาชนได้ใช้ประโยชน์เป็นที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย รวมถึงการซ่อมแซมบ้านพักอาศัยสำหรับคนพิการ เจ็ดร้อยยี่สิบ หลัง และผู้ด้อยโอกาส เจ็ดร้อยยี่สิบ หลัง โครงการที่แปด บริจาคโลหิต สิบ ล้านซีซี โครงการที่เก้า จัดหาอุปกรณ์สำหรับช่วยเหลือคนพิการ เจ็ดหมื่นสองพัน ชุด และโครงการที่สิบ หลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียน ปรับปรุงคุณภาพน้ำประปาในโรงเรียนทุกแห่งทั่วประเทศครับ นี่คือ สิบ โครงการเฉลิมพระเกียรติของรัฐบาลนะครับ ที่มีการน้อมนำแนวพระราชดำริ พระราชปณิธาน และพระบรมราโชบาย เกี่ยวกับการพัฒนาสิ่งแวดล้อม การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้อยู่ดีมีสุข เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ